ดีครับวันนี้วันที่ 29 ตุลานะครับ วันนี้เราจะพามารู้จักตัวหัวบอลนะครับ ของ RC4 นะครับรหัส Z-S0402 นะครับก็จะเป็นตัวหัวบอลแบบเบี้ยวๆนะครับ เราจะมาดูว่ามันเป็นลักษณะยังไงแล้วก็ เวลาใช้เนี่ยเอาไปใช้ตรงไหนนะครับ ก็สำหรับตัวเบี้ยวๆนี้นะครับ มันก็หน้าตามันจะเป็นแบบนี้ครับ นี่ มันก็จะเบี้ยวลงมาอย่างนี้นะฮะ องศาจะอยู่อย่างนี้ อย่างนี้ ถ้าแบบตรงมันก็จะเป็นแบบนี้ครับ แบบนี้คือตรง อันนี้ก็คือเบี้ยว นี่แบบนี้เบี้ยว ก็ใช้หัวไอ้ตัวหนอนนะครับและไขแล้วก็ตัวหนอนก็จะมีสองฝั่งนะครับ ฝั่งหนึ่งก็จะมีรูให้เอาหกเหลี่ยมไขนะครับอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นฝั่งที่ตันๆนะฮะแล้วก็เอาหกเหลี่ยมไขเข้าไปนะครับ แล้วค่อยใส่ลิงก์นะฮะ สำหรับตัว ของ RC4 เนี่ยตัวด้านในเนี่ยก็จะเป็นอลูนะครับ สีเงินๆนะครับด้านในเป็นอลู ก็จะทำให้อายุการใช้งานทนทานนะครับ น้อยนะครับยังไม่ค่อยเห็นลิงก์หักนะครับหรือว่าหัวบอลหักนะครับ ก็สำหรับตัวแบบเบี้ยวๆเนี่ย ใช้งานตรงไหนนะครับเดี๋ยวเราพามาให้ดูก่อนสำหรับถ้าเกิดเป็นตัว SCX10 นะครับก็จะเป็น ตัวนี้ มันจะอยู่ติดกับตัวแชสซีเลยนะครับ ตัวแชสซีเนี่ย2 4ตัวนะครับ ติดกับตัวแชสซีก็คือมันจะ เป็นตรงปุ๊บแล้วก็บิดเข้าหาลิงก์กลางนะครับ อาจจะดูยากหน่อยนะครับแต่ว่าเนี่ยมันจะใช้ตัวนี้ นอกนั้นตัวอื่นก็ตำแหน่งอื่นก็จะเป็นแบบตรงๆหมดอันนี้แบบตรงนะครับ แบบตรงแบบตรงอันนี้เป็น ที่ติดกับแชสซีเนี่ยจะเป็นบิดหมดเลยเป็นตัวเบี้ยวนะครับนี่ก็ใช่นะครับ นี่ก็ใช่นี่ก็ใช่ สำหรับคนที่ต้องการความเป๊ะนะครับก็อันนี้มันก็จะ ให้ตัวได้ดีนะครับเพราะว่า ไอตัว ช่วงร้อยน็อตเนี่ยมันจะอยู่ มันจะเป็นมันจะตรงนะครับแล้วมันก็บิดองศามาช่วยให้ตัวลิงก์เนี่ยไม่เกิดความเครียดมากเวลาเราขยับนะครับ ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ ควรจะมีไว้นะครับ เก็บไว้เป็น อะไรนะครับเผื่อจะต้องการใช้นะฮะแต่ส่วนใหญ่ก็ตัวนี้ก็จะใช้ในการประกอบครั้งแรกแค่นั้นนะครับเผื่อ ในกรณีที่อาจจะแบบมีการเสียหายนะครับก็ จะได้เปลี่ยนได้ทันทีทันใดนะครับ ครับก็เรียบร้อยนะครับสำหรับความรู้เรื่องการใช้หัวบอลแบบเบี้ยวนะครับ นี้นะครับ ตัวนี้ก็ ความยาวนะความยาวก็คือ21นะครับยาว21กว้าง ก็คือที่กว้างส่วนกว้างเนี่ย ตรงหัวเนี่ยหัวมันเนี่ยฮะ กว้าง10นะครับตรงปลายก็6มิลนะครับ สำหรับรูตรงกลางคือ6มิลเหมือนกันนะครับ 6.3 มิลนะครับตรงกลางนี่นะฮะ ก็อันนี้ก็เป็นตัว ที่เราได้ ให้ดูนะครับว่ามัน ส่วนมากมักจะอยู่ตรงไหนนะครับก็อันนี้มี20ตัวนะครับของ RC4 ข้างในก็จะเป็นสเตนเลสนะครับ ก็ซื้อติดไว้ ติดกล่องเครื่องมือไว้นะครับเผื่อจำเป็นต้องใช้ก็จะได้ใช้เลยนะครับ ก็ขอบคุณนะครับสำหรับการติดตาม 4 ช่องทางของเรานะครับที่ให้ท่านได้ติดตามได้นะครับมี Facebook มี YouTube แล้วก็มีเว็บไซต์สำหรับดูสินค้านะครับแล้วก็มี Instagram นะครับ ก็ 4 ช่องทางก็ใช้ชื่อเดียวกันหมดเลยก็คือว่า RC Scale Thailand นะครับ ขอบคุณที่ติดตามนะครับสวัสดีครับ